ดีสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ,บุตรุญคนเนาะเมือน,นี้มาปงศพผู้ว่าวุโสอยู่แัดเมือน,นี้มีงานงานแนบบบุญบา้านต้องมาถ่ายบางกีนะพี่น้องถ่ายมาซอยนะบา้าเออยังไงแล้วบุญใหญ่นะพี่น้องคนได้เลยนี่ะนะ ข้อขอบุญขอเฉลิมแบบขออยังไงอ๋อมั้ยีอ่ยอ๋อ,อ,อ,อมัอ๋ออ๋อมั้ยขอหมายว่าขอยังวะขอยังไห่รูขอบุญอขอยังนนเนาะขอบุญขอกุศลอ่าไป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 

การเบื้องนั่นเพียงว่าเป็นเนืออะไรเนี่ออะไรเนาะคนกัมาอะไรนี่ได้พี่น้องปนย้อนมันเป็นบานน่ำดินบืตอเฟนนย่ไปเบื้องท้การนั่นเพียงเนาีาพี่น้องบรรยากาศเนาะคนกับลายนี่เะมันเป็นบุดใหญ่ไม่ดำเดือละมงไมพี่น้องงมีดือเดือละมบงละมงกัเดือง บอคิดฟังพี่น้องอาพตูบริจารบริจารท่านต่อกล่องระบบแจงไม่ได้นะ่บรรยากาศเบมาเนาเขาแจงบังทึกเขาได้อะไราเออะไรสองกระดานสาก็ดีเออจะเจะวิเียนานาฮในเบองเนาเจ้าพี่น้องเจ้าอุ้ยึงเรื่องบริจาคเจ้าก้นบาีอาเซอรพี่น้องจ้า

ใจจีบอแดแต่กันลักแง่สาท่าอนกตุกยานโย่ออกตุกเออศาสตร์จะเป็นไลท์กิมันเออเลี่เออรันดื่ออันนี้จะสอบขึ้นนะ้าตอนนี้ก็ลังเกียมเนะพี่ราตอนนี้ก็ลังเกียมเนะโอ้ยตุาดด้ด้ก็่ด้ยดาอไยัมีห้ยังมีไห้เด้วยังมีไห้เ้อ อ่ส uh ัาทยยังมีอยู่สัยังมากน้าหนกันละบุกกอีบอนบอนสดีอนไส่นไสเอเจริญไส่เตอ้ามาบ้าพี่น้องบ้าทุ่มาน้ำดร่บยรุ่งซุป

เออขอเยื่ขอแห้งพี่น้ำนองข้อตั้งเศร้าดงข้อดุบดันน้ออ่าสอยกันได้พี่น้องเด้อเออชวนที่บ้ว่าห้องปลาบดเด้อเอาไม่ชุดใหมเป็นไหม่อ่าเต็มไหม่คุ้เพ็งไน้อมีเสาฟเฟิรนโยซีตุนสามตุนหกตุนเลยพี่น้องน้อเออสอยกันได้พี่น้องเด้ออรันชวนเด้อเด้อพี่น้องกาชวนเด้อตอนนี้ก็เพิ่นเกี่ยมแล้วเพื่อนน้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเพิ่งเนาะมา ที่ที่ปงศพร้องสู่ระอว่ากูวบา,วาเนาะอยู่ฝั่งล่างนจะเป็นแน่ไรนะเบียนเ,นเนาะอย่าไปเบกัน ได้ขาวมาเบิงเลเนาะมาตลานี่เนี่ยคนมานานีนะเบี่อน้กเดียวจะไปตอนนี้เป็นกาลนังเกียมไม่ที่นะพี่น้องนะ ใสวยออกมาเพียงน่ะกจีดวิธีนะโอหหันตัวนเริ่มจุไปจ่ดยานนาะอยู่ดไปดล่แซ่ไป่อันมันมันอยู่พอสิไปมที่นี่ต้นมันอยู่บนนไปงานัานอยับแล้วหลุดไปยับแล้วอย่าจุไปไว้ไห thế hàng xóm qua bật pha giận gây ra vụ tai nạn gây ra vụ tai nạn rồi đúng à, vài, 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 vài chỗ, vài nháp, không các vị tham dự các có bọn nhau quay anh nhìn phải à, vô cái này. นั่งลำบกกันได้นั่งโตนังตังค์คฟักกันไดู้กเอ้ยับามาเลินผมญมเลินบุเรื่องนั่นเออคอยไปแลนวถึวันีปวันจะคนไล่แล้วบอกเยวันก่อนทีดูหนมาถีดแนนหน้าพี้อง พี่นี่ยู่านี้นพี่น้องเพิ่มมาเพิ่มาอาจารย์ใหญ่เนาะผาอาจารย์ในญ่เพิ่มทาแน่นน่ะสิโไปอานจ้ไกเียวเพิ่นมาเนาะเขาเลเยสยนไลนี่เาเมาเลย đó là phân bên 没有了 ตอนนี้แม่สาม้ามอลำเรืองนะก็เอาเจะามื่นรถมือเือ้ยเอาตัวไหนขอบพ่อเขากสะจายเขอเขี้นอาหารกับเม้ากันนะขอพ่อีิดถกกระจายตัวบรรยากาศแน่นตัว แนะลำวพยเอ๋ยเอ้ยอยากฝากดูเต่าสองอนใบั้งเพี้ยนีนเดวให้พอคอยนวเลิงดูดอกอเก่อนเา,มมาื่อนมา คือบมีจิเอาสิไปได้จฟังอีพหัวแล้วไปเอามาให้วันนี้ขยันเ้นไปกก็ไปตสีลาวแพ็ควันตาลูกใส่หัวเด้อรังเด้อยยาดาป่อยติดเนื้อเยาขึ้นอยู่ไหนดูป่วยกันดยกันดูจะหักกันเน้อชวนว่าหลักพอดีพอไ้วตอนบ่เป็นแล้วถ้ามีพี่ฮอน ปอดไปโอ้โอ้ปบอที่ทานสะไ้เงินสียเปลาปากมให้กอพอเป็นจังไดพ่อที่ขวดตาอยู่ร้อกันป้ดูนันทัดไปไว้ก่อนแล้หนาเหลือที่อนที่เทือนภูเ้อยใจจริงก็ไ่อยากไปดอกโอ้สิ้เหล้าเดียวย่าไปแล้วติดก่อยโดบกไว้บ้านหาดี ที่บุด่างทีนั่งคอยอยู่ทั้งบ้านซาลินากับขั้นหูแนวใดต้องให้เ้วาวไปนี้รูกสะพายเตรียมเอ,อกขอมกว่าพา่อ สาวอลไพี่้องเอ้ยนอดมาแล้วว่าเก็้วาเ้านอนมาแล้วขอาเลยพระคุณอย่างชิคกี้พายว่าิ่ะข้าเสิรตัวหน้ามากเลยเนอพ่อการเือนเจ้านาะงเ้จ้าิก้พายหาผัวเจ้าเจ้าถึงก็หน้ามากเจ้าบเตนส่งสภาบือที่บอกนี้งไนนงบกนงกไม่เอาดอกทุกขี่ากกันมากขไป้อะไรมันกบาลเมื่อไห่ลไปกินไข่ ใหูกถาได้ไ oh. อ oh, ้เนีอกินถามันด้เมื่อกกินไปเะวเบิดตปิดแหนกันเบิร์แกไปกินไหมบ่แรกจะน้อมันสิบ่มีนี่ไป่ไ่้หนาทีัน้อถามเอ้อพี่น้อ้หน้าที่น้อ